เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพลินแพง พาบอสโจ ยางมาหอด หลังเวทีพอดีปะเนี่ยมาพ่อไอ้ไส้มาแตะไสก่อนไอ้
อ่า สหธาตุเครื่องในครับ
สหธาตุนี่มันเป็นตำบลบ่
ครับ แม่นครับ
ตำบลสหธาตุ
ครับผม
อำเภอเขืองใน
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม ครับ
มันอยู่ไกลบ่จาก จากไอ้ย่างชุ่มหน่อยมาเนี่ย
อ่า ประมาณยี่สิบโลครับ
ยี่สิบ
ครับผม
ยี่สิบก็บ่ไกลเอารถหยังมา
มอไซค์ครับ
มอไซค์มา
ครับ
เบิ่งทรงผมแล้วคือศิลปินแต่เจ้าแม่
ก็ ก็
คือมือเบียดมือกีตาร์คือมือคีย์บอร์ดไปจังซี่แม่
ก็บ่ได้ก็เล่นดนตรีดอก
เออ มาส
ออดิชั่น
สิมาสมัครร้องเพลงกับบอสโจ
เอาอันนั้นไปมาหาสัมผัสไป
ยังวะ
เขาสัมผัสไปสัม สัมภาษณ์แล้วบ่
หมอนั่งอยู่นี่ไปสัมภาษณ์เจ้าไป
ยังยังครับบอส
เดี๋ยวสิมี น้องมันมาสัมภาษณ์อยู่
ครับ
ฮะ อำเภอสารถาดปะติ
ครับ อำเภอเขืองในครับ อาจารย์
เออ คิดจังไหนจังมาพี่นี่
อ่า ผม ผมว่าวงเพิ่นมาใกล้พอดี บอสมาใกล้ก็เลยเพราะผมก็ติดตามอยู่แล้วนะครับ
โอ้ เอาว่าหันไปเล่นอยู่รอไอ้ เมื่อนั้นก็อยู่ไสนอ อยู่บนมันทางบ่ได้อยู่อั่นไก่หมู่เจ้าเนาะมันเจ้ามันอยู่ไก่เขืองใน
ครับ
เขืองในก็อยู่ติดคำเขื่อนเจียวนี่เนาะ
ครับ
ทางนี้เนาะ
ครับ
ทางราศีสไลด์ทางหยังไปจังซี่
แม่นครับ
เออ
ธาตุน้อยครับ อาจารย์ เมื่อนั้นมาใกล้สุด ใกล้บ้านผมสุดธาตุน้อย
อ้าวโอ้บรรทัดไว้ว่าหันเนี่ย
ครับ ครับ ของผมก็ข้าม ข้ามแม่น้ำชีไปก็เป็นธาตุเทิงธาตุลุ่มแถวนั้นครับ
เออ เอาคือว่าไปหันกันคือว่าไปหาหัน
อันช่วงนั้นบ่พร้อมครับ
โอ้บ่พร้อม
ครับ
ปัจจุบันเฮ็ดเวียกยังอยู่ไส
ผมมัน ผมเปิดร้านขายอะไหล่รถกับขายรถมือสองอย่างพวกนี้นะครับ
โอ
ครับซ่อมรถนำ
้ อะไรอะไรรถยนต์ปะคืออะไรมอไซค์
อ่ามอไซค์ครับ อาจารย์ เป็นร้านมอไซค์แล้วก็ขายรถมือสองซาเล้งพวก
โอ้
ขายซาเล้งขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับมอไซค์นะครับ
เออคือเป็นสร้างเป็นหยังนี่แหละติ
ครับผม
เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนสเตอร์
อันที่ แม่นครับ
เออ
ครับ
ล้างข้าวบิวไปจังซี่ละติ
ครับ อาจารย์ครับ
เกี่ยวกับอะไรมอไซค์ก็เป็นสร้างมาถอว่าไงถ้าเป็นสร้าง
ครับ
เออมีฝีมือ
ครับผม
ร้องเพลงบ่สุเทีย
อ่า ก็ร้องอยู่ครับ ผมมักร้องเพลงครับ
บ่หมายถึงว่าสุเทียไหมร้องเพลงอยู่ไส ได้ร้องเพลงได้ร้องหยังบ่
บ่ได้ร้องครับ ก็เคย เคยร้องอยู่สมัยแต่อยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงพู้นครับกับวงดนตรีในของ
เออ
แถวแถวนั่นนะครับ
มื้อนี้อยากมาโชว์ความสามารถ
ครับ
ให้หัวหน้าเพิ่นเบิ่ง
ครับผม
เออบ่ได้หวังหยังดอกว่าติ
ครับ
อยากมาด้วยความชื่นชอบ
ครับ อยาก
ชื่นชอบทั้งวงสาวน้อยชื่นชอบทั้งผู้บริหารก็คือลุงโจเนาะ
ครับผมครับ
นี่เอาเดี๋ยวสิให้ช่องช่องลักเดี๋ยวแกก็ยังมาดอกแกนั่งอยู่นี่หลังหันนี่
ครับ ครับเพิ่นนั่งอยู่ครับเพิ่นออกไปมัน
อ่า แกบอกผมแล้วล่ะซื้อ
ล่ำได้ร้องได้ล่ำร้องได้
เออ
ล่ำเดินล่ำเพื่อนผมล่ำได้ร้องเพลงซาได้
ซื้อหยังซื้อเสียงเรียงน้ำซื้อหยัง
ผมชื่อสร้างนงครับสร้างนง
ช่างนง
ครับผม
ไอ้นุ่ง
ครับ
ไอ้นุ่งช่างซ่อม
ครับซอนงมอเตอร์ครับ
เอ้ยมีซื้อร้านพร้อม
ครับซื้อ <laughs> ครับผม
เฮ็ดจังไดอยากมาเป็นนักร้องเลยเนี่ย
อ่ามันมันส่วนนักร้องเนี่ยผมผมมักเป็นชีวิตจิตใจมันอยู่ใน
มักเสียงเพลง
ครับมักการร้องการเป็นศิลปินผมมักแบบนี้นะครับ
ซ่อมรถอยู่กับเปิดเพลงไปร้องเพลงไปจังซี่ล่ะติ
ครับร้องไปนำครับ ครับกับมักผมมักแบบนี้
เออ ถ้ามีงานเลี้ยงงานหยังก็จังซี่ล่ะติ
ครับผม
เป็นแนวนี้ล่ะผมเบิ่งทรงอ่ะ
ครับ ครับ ผมมักแน่นี่
โอ้ช่างนงช่างนง
ครับ
โอ้ครับมาหามาสัมผัสไหมอ่า
อาจารย์สวัสดีครับผมครับ
ว่าเป็นมือเบียดมือกีตาร์มือคีย์บอร์ดสันนี้เดี๋ยวนี้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาหาแต่พ่อผมเพิ่นบ่ได้บอกว่านึกว่าแต่บ่ได้มาออดิชั่นเพลง
เออเอาเตรียมตัวเตรียมตัวมามาสัมผัสเรา
พี่ดีเลิศอยู่เลยเอาใหม่
โอ้ขี่มอไซค์มา
ครับผม
ขี่มอไซค์หรือขี่ซาเล้งมาบ่เนี่ย
ขี่มอไซค์ครับ
เจ้ <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนเป็นไงการประกอบการสัมมาอาชีพเหตุการณ์ในงานพ่อได้อยู่บ่ลูกของลูกค้า
ครับผม ก็เรื่อยๆครับอาจารย์
แนวนี้มันบ่ตายดอกอาชีพนี่
ครับ ก็ได้พอได้อยู่ได้กิน
ซ่อมรถซ่อมลาแม่นหากินได้เรื่อยๆมีลูกน้องบ่
ครับผมก็ซ่อมได้เรื่อยๆครับ ก็มีอยู่ครับ
ไปมีลูกน้องนั่นอยู่ว่าติ
ครับผม พอดีผมก็มาเปิดสาขาใหม่อยู่ยางชุม
เออ
ก็เลยก็เลยมาพักอยู่นี่ก็เลยมันใกล้นำผมก็เลยมานี่
มาร้องเพลงให้เพิ่นฟังมาให้มันผ่านสื่อสาวน้อยล่ะหาเทียมี
ครับเปิด ครับผมครับ
เอฟ ซี เพิ่นหลาย
ครับผม
หาเทียมีลูกค้าเฮาเห็นนั่นตัวพอได้โปรโมทกันตัวให้เฮาบ่ได้อยู่นำกันก็พอได้โปรโมทกันบ่รู้ดอกหาเทียถือกตาถือกอันนั้นลุงนุ่งโจเพิ่น
ครับผมครับ ครับผม
อันนี้มาหาเพิ่นก็สิสัมภาษณ์แล้วนี่
รอไม่ครับพี่ดีเลิศพี่ดีเลิศ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่บอด
เอาไม่บอสบ่ไอ้นุ่งครับพ่นเครื่องในมื้อนี้อยากมาโซ่ศักยภาพโอ้ยคือศิลปินนี่แหละทรงผมเจ้าไหม
ครับ
เฮ้อีหลีวะ เป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับไอ้ไส้
ไอ้ชื่อหยังครับ
ผมชื่อสร้างนุ่งครับ
อายุจักปีครับ
สี่สี่สิบห้าครับ
อายุสี่สิบห้า
อยู่จังหวัดไหนอยู่จังหวัดนี้
อยู่อำเภอเขืองในครับอยู่อุบล
ฮะ
มอไซค์มาครับ
ลงส่วน ลงส่วนลนแล้ว ลงส่วนลนแล้วพญาแหลมอ่ะ
ยี่สิบกว่า ไปสังกัด
มันคือดังแห้งเนี่ยเอารมได้ดอก
ว่ามันจะมีเพลงของพี่สุอยู่นะ ไอ้ผ่านเพลงพี่สุก่อน
มื่อนี้เสียงดังจังน้อยเพราะว่า อยู่ใกล้โบสถ์เนาะลำโพงเสียงมันสะท้อน เดี๋ยวพี่น้องอาจจะได้ฟังความเป็นไปเป็นมาของเราครับวันนี้อยู่ดีๆจังใดจังอยากมาเป็น
ถือไว้
ศิลปินนะครับอยากมาออดิชั่น
เกินก่อนล่ำได้บ่อยก่อนล่ำของของแค่หรือมี
กับวงสาวหน่อยครับ ระดับเท่าแก่ครับนี่
รับรับผมรับเลย
อ่า
รับรอง
ระดับเท่าแก่
รับรอง
นะครับขายรถยนต์อ่ามอเตอร์ไซค์มือสองแล้วก็ อ่าขายอะไรรถพร้อม ว่าสันว่าไอ้ไส้เราว่าเราว่าเราอยากมาโชว์ผลงาน
ล่ำเรื่องเกินก่อนล่ำเพลงสมมติว่า
ความสามารถนะครับฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ครับ
ของแดง
ฝากติดตามนะครับ
อ่า จักหนึ่งเพลงแล้วก็เดี๋ยวเพลง
มหาสีสัมภาษณ์ผ่านช่องสาวน้อยเพียนแพงครับ ฝากพี่น้องไปเบิ่งรายละเอียดในช่องสาวน้อยเพียนแพงต่อด้วยครับเด้อสำหรับช่องนี้
เอาเพลงสาย
นะครับ ผู้จัดการมาเดียวนะครับผู้จัดการบอสโจ
แปดถึง
ขอ นะครับสัมภาษณ์เล่าเบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ